ฮอนด้า แอคคอร์ด 4 ดอ 1994 เป็นรถยนต์ที่ผลิตโดย Honda ที่เดิม ฮอนด้า แอคคอร์ด 4 ดอ 1994 เป็นรถยนต์แบบซับคอมแพค หลังจากผ่านการปรับโฉมมาหลายรุ่น กลายเป็นทั้งขนาดใหญ่ขึ้นและหรูหรามากขึ้น ซึ่งได้เข้าสู่กลุ่มรถยนต์ขนาดกระทัดรัด ฮอนด้า แอคคอร์ด 4 ดอ 1994 มีให้เลือก 3 รุ่น ได้แก่ รุ่น ฮอนด้า แอคคอร์ด 4 ดอ 2.0i 5MT รุ่น ฮอนด้า แอคคอร์ด 4 ดอ 2.0i CAT รุ่น ฮอนด้า แอคคอร์ด 4 ดอ 2.0i 5MT รุ่น ฮอนด้า แอคคอร์ด 4 ดอ 2.2i VTEC CAT และ ฮอนด้า แอคคอร์ด 4 ดอ 2.3i 5AT นอกจากการอัปเดต BS6 แล้วยังได้รับการปรับปรุงรูปลักษณ์และอุปกรณ์ใหม่ๆ Honda Accord 4 ดอ 1994 มีให้เลือกหลากหลาย ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้ตามความต้องการ Honda แนะนำรุ่นที่ 5 ของความสำเร็จที่ประสบความสำเร็จในปี 1993 ด้วยรุ่นในยุโรปและอเมริกาที่แตกต่างกัน หลังจากรุ่นที่ 4 ประสบความสำเร็จซึ่งขายด้วยรูปทรงที่คล้ายกันในสหรัฐอเมริกา ส่วนที่เหลือของรุ่นที่ 5 เริ่มแยกความต่างระหว่างความสอดคล้องของตลาดในยุโรปและอเมริกา ขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มเดียวกันกับรุ่นก่อน แต่ด้วยการจัดแต่งทรงผมให้ใหม่สมบูรณ์ นอกจาก Honda ยังคงใช้เครื่องยนต์จากรุ่นที่ 4 ด้านนอกไฟหน้าแนวยาว โค้งคล้ายกับพังผืด ด้านหน้าของ Honda โหมโรมกับกระจังหน้าเล็กๆ ที่ผู้ผลิตรถยนต์ไม่สามารถพอดีกับตาเอสได้ ดังนั้นจึงขยับมันลงจากเครื่องดูดควัน จากด้านข้างมันดูแฮชแบ็ก เนื่องจากหน้าต่างด้านหลังที่ลาดเอียง นอกจากนี้โปรไฟล์มันเป็นเรื่องง่าย ที่จะมองเห็นหน้าต่างเล็กๆ ด้านหลังประตู เป็นครั้งแรกที่ Honda ทำตามนั้น ภายในผู้ผลิตรถยนต์เก็บวัสดุกันที่ใช้ในรุ่นที่ 4 และที่นั่งเดียวกัน แต่มีส่วนผสมเพิ่มเติม สำหรับผู้โดยสารด้านหลังขอบคุณที่เรือนกระจกที่สูงขึ้นเล็กน้อย แดชบอร์ดให้ความสำคัญกับการออกแบบที่มีคอนโซลกลางเอียงและคลัสเตอร์ที่โค้งมนที่ด้านหน้า การปรับปรุงอีกครั้งคือการเปลี่ยนพวงมาลัยที่ให้ความสำคัญกับถุงลมนิรภัยมาตรฐาน สำหรับทั้งช่วงภายใต้ประทุนฮอนด้าติดตั้งตระกูลเอนจิน F20 เดียวกันกับรุ่นก่อน จับคู่กับคู่มือ 5 สปีด หรืออัตโนมัติ 4 สปีด รุ่นที่มีศักยภาพที่สุดคือเครื่องยนต์ 2.3 ลิตร ที่ดำเนินการจากโหมโรงรุ่นที่ 3